สวัสดีครับผมป๋าสมานครับผม เอาใจคนสำหรับอยากที่อยากมีบ้านครับผมแนะนำโครงการนี้เลยครับผม เป็นโครงการเบลล่าวิลล่าพิกัดแม่น้ำคู้ซอยสองครับผม บ้านหลังนี้ สวยมากครับผมสำหรับที่ใครอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับผม นี่ครับโครงการนี้เลยครับผม จะมัวเช่าห้องอยู่ทำไมครับผมค่าเช่าห้องกับค่าบ้านนี่ไม่แตกต่างอะไรครับผมบ้านหลังนี้ผ่อน ในราคา สามพันแปดร้อย บาทครับผม เพียงคุณเป็นพนักงานมีสลิปเงินเดือนหกเดือนหรืออายุงานหกเดือนขึ้น หรือรายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วครับผม รายการโปรโมชั่นหลังนี้ครับผมที่มีรายการแถมก็ มาก ครับผม สิบกว่ารายการครับผมคร่าวๆจะเป็นที่ปั๊มน้ำครับผมถังสำรองน้ำปูหญ้าฟรีค่าธรรมเนียมฟรีค่าจดนำฟรีค่าประปาไฟฟ้า โครงการนี้ต่อเติมโรงจอดรถหน้าหลังให้พร้อมเลยครับผมต่อเติมโครงหลังคา สำหรับที่ใครสนใจสอบถามได้ครับผมบ้านหลังนี้อยู่แม่น้ำคู้ซอยสองครับผม สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ที่อยากมีบ้านของตนเองแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับผมทางเรายินดีให้บริการครับผม ลองโทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมที่ป๋าสมาน ศูนย์ หก สาม ห้า สาม สอง สาม สี่ เก้า สอง ครับ